ค่ะนะคะสำหรับผลงานเพลงนี้เป็นบอกเกิดแห่งความเป็นรากแก้วสหพัฒนาจำกัดเราค่ะในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะคะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสุขภาพดีทั่วหน้าค่ะ บริษัทรากแก้วนะคะเกิดจากการรวมกลุ่มในเรื่องของการเน้นเรื่องของการเกษตรโดยตรงค่ะวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่นักวิชาการนะคะ
รากแก้วรากเหล็กยังซึ้งถึงคุณค่าดูดซับจากพื้นพระสุธา ขึ้นมาเจือเกื้อกู พอเลี้ยงธานีทั่วปัตตภีไม่เสื่อมสูญนำความเจริญเพิ่มสู่เจือจุนกิ่งการการไกล
ดีเจอูค่ะนะคะเรียนเชิญค่ะ
รากแก้วรากนั้นนับวันยืดยาวกระจายโครงข่ายรากเงา เข้ากับยุคสมัย บริษัทรากแก้วสหพัฒนาทุ่มสุดหัวใจพร้อมเคียงข้างคนรุ่นใหม่ ก้าวไปทุกเส้นทางเดิน บริษัทรากแก้วสหพัฒนาขอน้อมนำปรัชญาที่องค์พ่อราชาสรรเสริญเน้นคุณธรรมนำความพอเพียงเลี้ยงไทยเจริญพระอัจฉริยภาพสะเทือนสะเทินที่โลกสรรเสริญบารมี
ค่ะตบมือต้อนรับลุงเกียรติ้ปูสวัสดีค่ะ
รากแก วราก ยังถึงท้องนาท้องไร ทุ่มเททั้งกายและใจเพื่อชาวนาไรอยู่ดีกินดี รากแก้วรากนั้นพร้อมบริการด้วยน้ำใจไมตรีชื่อบริษัท รากแก้วสหพัฒนาเพื่อไทยน้องพี่ภายใต้ ผลิตภัณฑ์ดีๆที่ชื่อเอจีรากแก้วพัฒนา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยครับเด้อมาร่วมงานกับบริษัทรากแก้วครับปีหน้าจัดใหญ่ก็เก้าครับจัดแบบโต๊ะจีนเลยนะครับเนาะ1,000 ถึง 2,000 โต๊ะไข่เดี๋ยวมากินฟรีเลยครับพอต้องเสียตังค์นะครับเดี๋ยวรากแก้วจัดให้ เรียนเชิญนะครับเด้อนะครับเด้อครับผม บริษัท รากแก้วสหพัฒนาขอน้อมนำปรัชญาที่องค์พ่อราชาสรรเสริญ เเน้นคุณธรรมนำความพอเพียงเลี้ยงไทยเจริญพระอัจฉริยภาพสะเทือนสะเทินที่โลกสรรเสริญ บารมี รากแก้วราก ยังพึงท้องนาท้องไรทุ่มเททั้งกายและใจเพื่อชาวนาไรอยู่ดีกินดี รากแก้วรากนั้นของบริการด้วยน้ำใจไมตรีชื่อบริษัท รากแก้วสหพัฒนาเพื่อไทยน้องพี่ภายใต้ผลิตภัณฑ์ดีๆที่ชื่อเอจีรากแก้วพัฒนา
นะครับเกษตรอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตคุณภาพดีข้างหน้านะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ดีเจต้น เมื่อสักครู่นี้ดีเจวุฒิมาเนี่ยล่ะ
ครับ อีหยังเกาะ มาอยู่บ่
มาเอามา
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
แล้วไปอยู่แถวไหน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวดให้ดีเจวุฒิเมืองอุบลแน่ว่าซั่น
มาช้าดีกว่าไม่มาเลยนะครับผมเนาะครับผมครับ
ครับผม เป็นมวยจัดรายการซอยขั้นตอนต่อไปนะครับขอเรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะครับทุก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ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 ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่โอ้บอก
ครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวให้ขึ้นมาทั้งหมดเลยมีจักคนเหลือสิหารสอง
พี่ครับออกพี่ออกนะครับสวัสดีครับ
ครับขึ้นมาเลยนะครับเนาะเอาขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่
สวัสดีครับ ครับครับ ครับผม
อุดหนุนสินค้าบริษัทลาดแก้วนะครับเนาะ
ครับ มีแต่ลูกค้าสนิททั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับผมเบิร์ดระบอกครับ
ร่วมนี่เห็นหน้าพูดอร่อยอะไรนะครับเนี่ย
ที่มา เอ่ยซื้อไปเมื่อกี้นี่เบิร์ดระบอก
เขาไปต้องการนะครับ
ครับเรียนเชิญเลยนะครับเนาะมีจักท่าน
สวัสดีค่ะ คุณตาย
เดี๋ยวสิหารเป็นสองรอบนะครับผู้ใดจะอยู่รอบหนึ่งรอบสองเนาะ
ใครเนี่ย ใครเนี่ย โอ้ยวันนี้เขาไม่ใส่ทองปกติใส่มา
โอ้
ตั้งใจมาเอาทอง
พี่เขาจะมาเอาทองที่นี่เลยเป็นว่า
ต้องทำตัวให้ว่างไว้นะครับผมนะครับ
ครับ
ใครไม่ทองแล้วปกติจะไม่ได้เอากลับไป
ครับ
ครับผมนะครับเนาะ
มีมากี่ท่านครับมีอีกไหมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะพี่พี่
ถ้ามาเท่าไหร่ที่เหลือจะให้จับ
นะครับ มีอีกบ่เนาะครับผม
มีอีกไหมครับ
นะครับ
แบ่งลุ้นสองรอบดีกว่าเนาะ
สองรอบนะครับทั้งหมด21นะครับตอนนี้มา 11
มาครบที่เอ็ดไหมคะ
มาเท่าไหร่ก็จับเท่านั้นครับ
2 4
จับเท่านั้นเลยนะครับไม่ต้องอ่านแล้วนะครับ
อุ้ยตาย
ใช่
เดี๋ยว
ที่เหลือเดี๋ยวลองเช็คชื่ออีกทีไหม
เดี๋ยวไปแจกที่หลังเลยครับ
ดี เจวุฒิ
ว่า
ณเดชน์ไปคัดเลือกทหารทำไมมาได้อ่ะ
บอกป้าดณเดชน์หนองปืนแตก
โอ้โห เขาเป็นหอบหืดเขาเลยกลับ
ครับ
เขาเลยไล่กลับมาก่อน
อ๋อเหรอ
ครับมีกี่ท่านครับลองนับ
นะครับ
6 8 10แล้วนั้น12หรือว่ามีคนหนึ่งอ่ะ
ดูครับ มีกี่ท่านครับ
คุณจะโชว์ไข่
ขอลุ้นทองด้วยคน
เห็นดาวไม่ได้โชว์ไข่อย่างเดียวเลยอ๋อ
มี มาอีกไหม อ๋อยังมีมานะครับมีอีกหนึ่งท่านแล้วครับมาอีกหนึ่งท่านตัวแทน
ทำงานมา 5-6 ปีไม่มีทองขอลุ้นบนเวทีนี่แหละนะครับ
นะครับมีมาอีกหนึ่งท่าน
เอามาอีกเอาใช่ไหมครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับขอเบอร์โทรด้วยครับ
ตัวแทน ใครคะ
แทนใครชื่อ อะไรนะ
สมัติเป็นลูกสาว
ลุงหวังป้ามัด หลาน
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
โอ้ยหลานนะครับ
2 4 6 8 10
เอางี้เอาทองมาทางนี้เลยครับ
บอกไหว้
11
มาเห็นผู้สาวงามบ่ได้ดีเจพูดนี่แม่
11 11 แสดงว่าขาดไป10 คน
ครับผม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะครับแบ่งครึ่งเลยเนาะ
ไม่เป็น
แบ่งสองรอบเลยดีกว่าผมว่าเนาะ
ถ้า
จะได้ลุ้น
ขาด10 คนเอาจักรยานออก10 คันเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีรายชื่อต่อไปนี้จะได้จักรยานกลับบ้าน 10 คัน
ถูกต้องครับคนที่เหลือก็แบ่งเป็นสองทีมเลยไหมฮะจะได้จับสองรอบไหม
10 ท่านนี้จะต้องมีคนได้ทอง2 เส้น
สองเส้นนะครับคนละหนึ่งเส้นที่เหลือจะได้จักรยานนะครับอยู่ที่ดวงเลยเนาะ
นะครับผม ครับผม
ให้จับทีเดียวเลยไหม
2 4 6 8เฮ้ยมัน
12
ไหนล่ะ
อะไรล่ะครับ
ทำไมคนนี้เพิ่มอ่ะ
อย่าเอาพุ่งยืนออกมานะครับ
บนโอ้ย
แนวพุ่งเหมือนนั้นนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ค่ะ
12 ท่าน
นับอีกรอบไหม
จะมีสองท่านที่จะได้สร้อยคอทองคำที่เหลือจะเป็นจักรยานนะครับ
จับที่ละ6 คนค่ะ
รอบละ 6ดีกว่าเนาะ
1 ใน 6ได้ทองหนึ่งแน่นอน
แบ่งครึ่งดีกว่านะครับแบ่งตัวเลยนะพี่เนาะเอา6 ท่านจะได้6ท่านคุณพี่แยกฝั่งนี้ก่อน
แบ่งครึ่งเลยนะครับผม นะครับ
สองทีม
เอาอย่างนี้ คัดเอาว่าคนไหนดวงไม่ดีเราไปอยู่กลุ่มคนนั้น
ครับ บัว มั่นใจว่าดวงดีเนาะพี่
สายแข็งสายแข็ง อ้าว
วัชระเนนน้อยจากบางบัวลูกค้าไล่ใหญ่นะครับ
พี่วัชระเลือกเอาคนไหนดวงไม่ดีเราไปอยู่เราจะได้ทอง
เอาฝั่งนี้ก่อนเลยครับ ในหกท่านนี้จะมีหนึ่งท่านที่ได้สร้อยคอทองคำนะครับที่เหลืออีก5ท่านเลือกจักรยานเลยครับปั่นเมื่อบ้านเราเด้อวันนี้ <laughs>
เดี๋ยวเบิ่งหมอลำน้ำกันก่อนจังปันเมื่อนะครับผม
เดี๋ยวนะครับเตรียมรางวัลนิดนึง เตรียมดวงมาดีๆนะครับเพราะจับหยังก็ได้แนวนั้นเลยครับบริษัทลาดแก้วแจกทุกปีนะครับนี่มีแล้วเนาะ ครับมี6ลูกนะครับพี่นะครับใน6ลูกนี้จะมีสร้อยคอทองคำ1ลูกนะครับอยู่ที่ดวงเนาะ <laughs> อยู่ที่ใครเอาดวงมามากเลยนะให้จับเองเลยนะครับบริษัทไม่จับให้เนาะเดี๋ยวจะว่าลำเอียงมันใครเอาดวงมามากที่สุด
ดีเจ
ให้จับเองเลย
ต้น
ครับ
คุณก็อย่าโชว์ไข่ ออกมานี้
ไม่โอ้เอาเฉพาะไข่นกกระทาก็พอ <laughs> อาจจะจับจากตรงไหนก่อนครับเรียงเลยไหม
จับเลยค่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวหมอลำจะได้เล่น
จับเลยครับ
ใครจับก่อนมักจะไม่ค่อยได้
ใครจับก่อน จับก่อนจับหลังได้หมดครับ จับก่อนจับหลังได้หมดอยู่ที่ดวงนะครับหยิบได้เลยครับเดินไปใครพร้อมหยิบหยิบเลยครับ หยิบลูกเดียวนะครับ
สังเกตนะจะไม่ให้ผู้ชาย
ครับ แต่อย่าเพิ่งเปิดนะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับรอลุ้นด้วยกันนะครับว่าใครจะดวงดีที่สุดเปลี่ยนไหมเดี๋ยวถามก่อน
จะไม่ เปลี่ยนไหม
อยากจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมเปลี่ยนดวงไหมครับ เอาตามนี้เลยเนาะยุติธรรมนะครับไม่จับให้ อย่างนั้น
เอาชื่อมา
เปิดเลยไหมฮะ
เปิดเลย
เปิดเลยครับตามนี้เลยครับเปิดเลยครับใครได้สร้อยคอทองคำครับ6 ท่านนี้
เปิดเลยค่ะ 1 ใน 6 ค่ะสร้อยคอทองคำ1 เส้น
ดนตรีครับอาจารย์แถมแถมแถมหน่อยครับ อ้าวลุ้นหน่อยครับผู้โชคดีครับแกะบ่ออกครับเอาปากกัดก็ได้
แกสปาเนี่ยเอาวะ
อ้าว มีไหมครับได้อะไรครับ
แกได้แกเอานะป้า
ใครได้สร้อยคอทองคำครับ แจกหมดหรือยัง ครับ ผู้ได้ ใช่ครับผม ถือไปก่อนถือไปก่อนครับ ใครได้สร้อยคอทองคำครับ ยกมือเลยครับ ผู้ใดยังแกะบ่ออกอยู่นี่
ลุงหวังประมาณพอไม่ได้แล้ว
มันก็แกะยากเลยเมื่อว่ากัน ผู้ใดได้ทองครับยกมือครับ
ลูกไหนแกะยากอะทอง
โอ้ยแกะยากที่สุดป้าหวานใช่ไหมครับ
พี่ว่าเอา
มีบ่ล่ะ
ลืมเอาท่องใส่น้ำมาดิเห็นที่ไหน
ใช่หรือเปล่า
ไหนไหน สร้อยคอทองคำ
สรุป
โอ
ป้าหวานจากเนินควายครับสวดให้เพื่อนแน่ครับ
้ นะครับดวงดีครับผม
นะครับโอ้ยดวงดีจริงๆนะครับ
โอ้นะครับผมเนาะ
ที่เหลือ รับจักรยานเลยครับพี่เลือกเราเลยครับสีไหนครับหาท่านนะครับนะ
โด
ครับขอบคุณหลายๆเหลือใจหลายกระโดดทุบเลยเป็นอย่างเลยจักรยานเฮ้ยคุณล่ะ
ดนะครับพี่
ขอบคุณนะครับรอบแรกผ่านไปแล้วผู้โชคดีครับอ้าวบอกใส่ก็ต้องทำนิดหนึ่งครับตากล้องอยู่ใสครับวันนี้ตากล้องหายไปใสเนี่ย ตากล้องหายไปใสน้อยมาถ่ายรูป
อยากสังเกตไหมตากล้องถ้าหมอลำซิ่งมานะอยู่หน้าเว้ที
โอ ยน้องหมอลำซิ่งมาตากล้องหายไป
แพรเพชรอีสานมาอยู่หลังเวที
ครับ ตากล้องไม่อยู่เลยครับเนี่ย
ตากล้องค่ะคุณนิว
คุณนิวกับคุณ
เอาเรียนเชิญค่ะรับสร้อยคอทองคำกับป้าหวาน
เดี๋ยวสักครู่นะครับเนาะครับผมขอบคุณนะครับอีก5ท่านนะครับเลือกจักรยานเลยนะพี่จูงไปเลยผู้เดียวเอารถมา อ้าวครับมอบไส้กระทองคำนี้หนึ่งครับเป็นสักขีพยานขอบคุณหลายๆทุกท่านนะครับ ครับถ่ายภาพนิดหนึ่งครับคุณต้าครับ
เจ้าหน้าที่ค่ะ
ครับตากล้องยิ้ม
เอาฟิล์มไม่มาอีก
ครับโอเคครับอ้าวสวดให้ป้าหวานหน่อยคร
คุณค่ะ อันนี้ค่ะพี่หวานัป้าหวานค่ะ
บ ครับ6ท่านแรกผ่านไปที่เหลือรุ่นต่อวันนี้ครับเหลือฟัง
ห้าท่านเมื่อสักครู่นี้
ผู้ใดเนาะสิดวงดี
ที่ได้จักรยานไปป้าหวานจะเปลี่ยนทองค่ะ
โอ้ยป้าหวานอยากได้รถจักรยานเตี้ย โอ้ยพ่ออยากได้ท่องมาสั่นคือแปลกเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวฟังนี่ที่นี่แกอย่างที่นี่
เหลือฟังนี่ครับผมอันนี้ท่อง1 ใน 6นะครับมีผู้โชคดีแน่นอนครับที่จะรับสร้อยคอทองคำนะครับเนาะ ถ้าจะข้าวกับเป็นเตรียมก่อนนะครับเนาะเตรียมกระปุกใส่ข้อทองคำก่อน
เอาเสียงมาลองเพลงมันเต้นซะจะว่าเสมอเนี่ย
ครับเนาะผู้ใดเต้นดีแจกทองเลยเป็นหยังละเนาะมัน
ง่ายดีเลย
หรือผู้ใดที่ห้องเพลง
นี่บ่ล่ะครับพี่นี่ หน้าตาพันซาที่ท่องจำนี่นี่
ครับโอ้ พ่อเดี๋ยวมึงสาธิตจ้อยเนาะฝนตก เมื่อนี้จริงๆว่าเดี๋ยวเพิ่นมาอยู่กับเพิ่นติดอีหลีเพิ่นติดงานอยู่กาฬสินธุ์
ปิดยังครับ ติดยังก็
ครับ
คนที่สาป่าวะ
ครับ มีแต่สาธุมาแทนครับเบอร์นี้สาธิตก็มา
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่วัชระหน่อย
ครับ
พี่วัชระ
เป็นยังไงครับ
มีใครรับผิดชอบพี่หรือเปล่า
ครับเอาจับไม่ได้ครับไว้
มีอยู่เมียคอยแล้วนะ
เจอไม่คือหันหน้าหนีเนาะปะเนี่ย
เด็กในท้องเนี่ยมีพ่อหรือยัง
โอ้ยไปหาคนเรามีพุ่งเนาะมันสีได้คนรุ่นท้องอยู่ได้
เพิ่นมาอาเซีย
แน่นครับแน่นนี่ครับนี่ลูกค้าประจำนี่ครับนี่
ครับ
เอาบักแตงโมมาฝากกันไหมยาย
แมนบ่ จัดรายการเห็นโทษมาตลอดแมนบ่ดีเจวุฒิเนี่ย
นี่แหละครับผมหนามาผมนี่แหละครับให้โทษเขารายการประจำเลย
ครับนะครับเหลืออีก6ท่านพร้อมลุ้นหรือยังครับ
พร้อมหรือยังครับผม
พร้อมหรือยังครับ
ไม่เจ้าหน้าที่ของเราเป็นผู้หญิงเลยต้องคำไข่
โอ้
ยอด
บอกครับ
พี่วัชระสละสิทธิ์ครับขอจักรยานก็พอ
เยอะ
ว่าไม่โอ้ยคือที่ใจดีแต่เนาะว่าเพิ่นว่าอยากได้ท้องวะ
ครับไป ลากในกับว่าลง
ครับ
เจ้าที่ไข่นะไปกินเดี๋ยวอมนะ
ครับ
รีบทำรีบเสร็จแล้วเนาะเขารอจับอยู่
เดี๋ยวสักครู่นะครับเนาะ
ครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาเอาสักเพลงมาพี่เอาสักเพลงไหม
จักเพลงวะ
เฮ้ยมาสั่นเพลงเดียวมาเอาสอง้เพลงมาสั่น
โอ สองเพลงนะ อ้าวครับครบหรือยังครับ
ครบแล้วค่ะ
เพลงไม่หวานนะ
ครบแล้ว
ครบแล้วนะครับเนาะ
มาแล้ววันนี้
อ้าว
พี่ด้วยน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 ี่ละ
วัดดวงกันรอบเลยครับ ครับ
อย่าไปบอกเขาสิ
จักรยาน
เ
จักรยาน
ครับ
ดี๋ยว
จับเลยก็แล้วกันนะไหม
มาด้วยจับเลยก็มาดูของพี่เจหนึ่งกันเลย
โอ้เหรอ จะไปจับใครดีเจหนึ่งบอก
อ้าวจับแน่นๆนะครับจับแน่นๆเอ้าตาย
เอาใครจะเลือกจับก่อนได้เลยครับอยู่ที่ดวงแต่อย่าเพิ่งเปิดนะครับ
อ้าวอยู่ที่ดวงนะครับผมเนาะเอา
จับก่อนจับหลังได้หมดครับ อยู่ที่ดวงอย่างเดียว
โอ้ยลูกค้าวีพี่ทั้งนั้นเลยนะครับ
ฮะ เอา
ไม่แต่ว่าณเดชน์ไม่ได้เป็นทหาร
ผม
เอา
จับไม่เจอใบแดง
จะเปลี่ยนไหมครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับ
บ่เปลี่ยนแล้วอาจารย์บ่เปลี่ยนแล้ว
พอใจไหมครับเปลี่ยนบ่ บัดเทือเปลี่ยนห่วยค่อยไปจักรยานค่อยนอกบัด
ขอเสียงหน่อยเปิดเลยค่ะ
เอ้าลุ้นเลยครับอาจารย์ครับผมเปิดเลยครับ สร้อยคอทองคำอีกหนึ่งเส้นใครจะเป็นผู้โชคดี1 ใน 6ครับ เปิด อย่าบอกกับปากกัดเอาด้วย
รู้ตัวแล้วครับเริ่มหัวเราะแล้วครับเริ่มรู้แล้วครับ
เริ่มแล้ว
เริ่มรู้ตัวแล้วครับมันจะได้อะไร
ครับผมเอา เปิดแล้วอันบอกออกจะมีวันนี้
นี่ โชว์แล้วโชว์แล้วเอาแล้วบาทนี้เอาแล้วบาทนี้
นี่ยัง โอ้ เป็นยังไงครับ
คน
ผู้โชคดี
ที่ได้จักรยานเดี๋ยว
ยกมือขึ้นเลยครับใครผู้โชคดีครับโอ้ เจอแล้วครับ
เอาเดี๋ยวผมซื้อต่อทั้ง 3,000เนาะซื้อต่อ
ประ กาศ
3,000 ขายวะ
ครับประกาศพี่เนรมิตสาลีบุตรจากทุ่งคงครับ
ผู้โชคดี
ครับ
ได้ครับต้น
นะครับ
เดี๋ยว
นะครับ
เอาอีหยังล่ะครับจักรยาน
บอกเมียนเอาบ่แมนบ่
เพิ่งเขียนผิดตั้งนี่
ห้วยจับผิดดิ
เมียน้อยสองคนมา
ป้าดท้องบ่เอาแล้วว่าสันเนาะ
ประกาศเลยครับผมประกาศเลย
ครับผม
เดี๋ยวคนที่ได้ จักรยานไปอิจฉาคนได้สร้อยคอทองคำหรือคนก็ได้สร้อยคอทองคำไปอิจฉาจักรยาน
ครับ
เปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยนอยู่บ่ครับเกี่ยวจักรยานแท่นบ่
ไม่พี่มิตรไปอิจฉาคนได้จักรยาน พี่ทำใจเลยเขาอิจฉาพี่ที่ได้รถจักรยาน
พี่วัชระได้หลายเส้นแล้วบอกวัชระเปลี่ยนนะ
ครับ เอา มอบสร้อยคอทองคำเลยคร
อ้าวัใส่ละบัดนี้
บ เอาที่เหลือนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆจักรยานผู้ละคัน
ขอสร้อยคอทองคำ
ขอบคุณครับขอบคุณ
นะครับเด้อเมื่อบ้านเนาะ
พี่วัชระเฮานะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สังเกตว่าคน
เดี๋ยวรับสร้อยคอทองคำหน่อยครับคุณพี่
ครับผม
เดี๋ยวนี้
สังเกตว่าคนคล้องสร้อยยังไม่ได้สร้อยนะครับวันนี้
ครับไว้ ครับ
นะครับ
มอบสร้อยคอทองคำหน่อยครับ ตากล้องครับ มอบสร้อยคอทองคำหน่อยครับผู้โชคดี
พี่มิตร พี่มิตรเคยคิดว่าจะเอาสร้อยคอทองคำให้ผู้หญิงคนไหนไหม
ให้ใครครับพี่
ขอบคุณ
เมียน้อย
เหรอโอ้ให้ลูกสาวที่เกิดใหม่เอาไปให้เมียหน่อยสิ
ไม่ใช่ให้สาวๆที่ถือไฟเหรอ
ถ้าผมได้เมียน้อยผมก็คงจะให้ครับ โอ้ยเมื่อบ้านเนี่ยบ่น้อบ้านเนี่ย
ค่ะเรียนเชิญ
เอาเสื้อๆนะครับเอาขอช่างภาพถ่ายหน่อยครับ เอาได้
เชิญเลยค่ะนะคะ
รุ่นระทึก9ท่านนะครับที่ซื้อสินค้าครบ100,000 บาทกับทางบริษัทรากแก้วนะครับขอเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับเนาะ
ครับลุงเลิศมาแล้วบ่ลูกค้าเขตผมมาไหนเอิญเอาผู้เดียวแล้วผม
มาเด้อบ้านนี้ ครับเอาดวงมาหลายๆเด้อบ้านนี้ผู้ใดสิจับ
มาแล้วนั่นมาแล้วนะครับหลายผู้หลายคนนะครับผมเนาะ
สังเกตนะดีเจวุฒิ
ว่า
คนที่ยืนตำแหน่งสองได้ทอง
ครับห้วยสลับตำแหน่งกันเด้อ
อ่าฮะ
สองชุดเลยเมื่อสักครู่เนี้ย
บ้านนี้ ครับอ้าว
เนาะ เดี๋ยวผมล็อกลุงเลิศไว้ตำแหน่งที่สองนะครับ
บ่มีหวยล็อกแน่นอนครับจบเพลง
สังเกต หนึ่งไม่ได้
ครับ
สองได้
บอกครับ
นะครับ
คราวนี้แหละเรียนตองเลย
อ้าวครับผมเรียนเชิญเลยนะครับเนาะ 9 ท่านผู้โชคดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับสวัสดี
สวัสดีค่
ที่จะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเรา
ะ สวัสดี
ครับ
อุ้ยสวัสดีครับ
ค่ะ
อ๋อเรียนเชิญ
ลูกค้า VIP ทั้งนั้น
ค่ะ
เลยครับ
เลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ประเสริฐ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี
โอ้
สวัสดี
ครับผู้ใดเนาะ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะพี่ผู้ชายสวัสดีค่ะ
ครับอ้าวเรียนเชิญครับสวัสดีคร
สวัสดีครับลุงเลิศมา
สวัสดี
ับ
แล้ววันนี้
สวัสดีค่
เปิด
วันที่6ไม่กล้ามาครับ
ะ
ครับ
กลัว
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
มีฟ้าฝน
โยมสวัสดี
สัวัสดี
บนี่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รู้สึกจะมาไกลเติบนะครับมาตั้งแต่สายใหญ่ชีพิจิตรเลยนะครับ
ครับผม ลุงเลิศอยู่ตำแหน่งที่สองเลยลุงเลิศ
นะครับทุกท่านเลยมา
ลุงเลิศลุงเลิศอยู่ตำแหน่งที่สอง
นี่แหละตำแหน่งนี้แหละตำแหน่งนี้แหละ
แมนว่าเราเพิ่นบ่ถือกันระวังเด้อ
ตำแหน่งนี้ไม่ได้ทองเมื่อสักครู่เนี้ย
ตำแหน่งที่สองบ่ออกลุกเลือดเตะตกเวทีผมได้ป่ะนี่
โดน อันนี้เลขล็อกวะนี่ นะครับ
ครับกติกาง่ายๆนะครับเนาะใน9ท่านนี้นะครับ1ลูกนี้ครับจะมีคูโบต้านะครับที่เหลือ
ไม่ได้หรอก
เป็น
ที่เหลือเป็นยันม่านะครับ
ทั้งหมดอะได้คอทองคำหมดเลย
ที่เหลือจะเป็นสร้อยคอทองคำนะครับคนละ 1 เส้นเลยครับ
คูต้าอยู่นี่
บริษัทรากแก้วใจถึงนะครับเนาะ
คูต้าอยู่นี่ดูนะว่าอยู่ตำแหน่งไหน
ผู้โชคดี มีจักลูกแล้วนี่ครับโอ้9 ลูกคนเอ้าคือมี10ลูกล่ะ
นะคะ มี 10มีกี่คน
คุณเอาอะไรใส่ไป 9คนไม่ใช่เหรอ
มี9 คน
นับก่อนนับก่อนนับก่อน
2 4 6 8 9เอาแล้วสิใส่คูบูต้าไปแล้ว
อ้าว คุณหย่อนอะไรลงไปแล้วเมื่อกี้นี่ปะเนี่ย
<laughs> คูบูต้า แล้วผสมไปแล้วเราจะไปรู้ไหมลูกไหนคูบูต้าเนี่ย
ไม่ก็ถอดออกดูมีทองหนึ่งเส้นมันบอกเอาหยิบ
เอาสร้อยคอทองคำออกค่ะ
สร้อยคอออกหนึ่งเส้นนะครับ
ครับ
หนึ่งท่านเท่านั้นที่จะได้รับเครื่องคูโบต้าครับที่เหลือ8ท่านจะรับสร้อยคอทองคำคนละหนึ่งเส้นเลยนะครับวัดดวงกันเลยนะครับเนาะมาเป็นสื่อหวย นะครับผู้ที่โชคดีที่สุดใน9ท่านนี้
ออก
ที่ออกคือสร้อยคอนะครับ
เอาคูโบต้าออกนะครับ
ผู้ใดสิจับก่อนจับหลังมาเนี่ยครับเนาะครับเนาะเพื่อความไม่ได้เปรียบเสียเปรียบยืนเหรอครับยางห่างๆหยิบเอาเลยเด้อครับเด้อผู้ใดอยากหยิบมันบินทบาท
เอาเลยครับผมเอา
หยิบเลยครับ หยิบเลยครับใครจะหยิบก่อนหยิบหลังอยู่ที่ดวงครับอย่าหยิบสองลูกเด้อให้มูเพิ่งหยิบน้ำอย่าเพิ่งเปิดนะครับอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด เปิดถือว่าได้ยันมาเลยนะพี่
อุ้ยเลือดไปได้ไหม
ไม่แจกคูโบต้าอย่าเพิ่งเปิดนะครับอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูครับเดี๋ยวให้ลุ้นก่อนครับเนาะเอารางวัล
เฮ้ยมีจิ้วเอา
เอาเปิดนะครับเปิดเลย
ที่หนึ่งอย่าเพิ่งเปิดนะครับเอาอาจารย์ดนตรีหน่อยครับผู้โชคดีครับคืนนี้ เอ้า คูโบต้ามูลค่า 40,000 บาทครับ
เอาละครับเอาละครับเอาแล้วบาทนี่จัดน้ำเอา
ปากกัดก็ได้ครับ อย่าเพิ่ง ดูดีๆก่อนครับดูดีๆก่อน
เตรียมกระโดดกระโดดหน่อยแล้วยกมือหน่อยยกมือหน่อยเอา
อย่ากระโดด อย่ากระโดดเวทีนะครับ
ได้ลงเล่นลงเล่นลงเล่นได้ปะ
งั้นบอก
โอ้ยตำแหน่งสองที่
ได้ปะลงเล่น
ใช่หรือเปล่า
ได้ปะ
โอ้ยไม่อยาก
อะไร
หยุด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 
เชื่อ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเลขล็อกเลขล็อก
หยุดหยุด
โอ้โหเหลือเชื่อ
นะครับพรุ่งนี้
ไม่อยากเชื่อ
ไม่ใช่
แต่ต้องเชื่อ
พรุ่งนี้หักกันเจ้าที่คนละ200 บาทนะ
ไม่ได้ล็อกเลยนะ
ไม่ใช่
ให้หยิบเองเลยเอาเขียนว่าอีหยัง
เขาเขียนผิด ลุงเลิศเดนเซอร์สองคนหลังเวที
โอ้ วงเล็บกระเทยอีกสอง
แม่
คูโบต้าบอกเอาแดนเซอร์แทนนะ
ไม่ได้เจตนาจริงไม่อยากเชื่อ
ครับ ถูกต้องนะครับ
3 รอบค่ะ3 รอบตำแหน่งนี้ได้
ครับผม มีคูโบต้านะครับที่เหลือเป็นสร้อยคอใช่ไหมครับพี่ทั้งหมดเลยเนาะ
ครับผม นะครับ
ครับผม โอเค
ครับผมเนาะ
ผู้โชคดีค่ำคืนนี้นะครับเป็น ลุงเลิศจากสะยายชีครับขอเสียงหน่อยปรบมือหน่อยครับมากับดวงจริงๆที่เหลือรับสร้อยคอทองคำเลยนะครับแจกคนละเส้นเลยนะครับเนาะรับบนเวทีเลยนะครับ
ครับ เอาสวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ลุงเลิศนะจะเป็นยังไงนะครับผมเอาเป้าเนี่ยเป็นยังไงนะ
ครับ ครับเป็นจังไดครับใส่ปุ๋ยใส่ยาอย่างแน่
เดี๋ยวลุงเลิศลุงเลิศ ลุงเลิศไปอิจฉาคนได้ทองเอาใครอยากคูบูต้าลุงเลิศไม่เอา
พี่กิวุฒิตำแหน่งที่สองพอดีน่ะ
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเต้าไทยงาม ผมก็อยู่ไปที่จังหวัดพิจิตรครับ ก็ดีใจมากๆครับที่ได้ โคโบต้าเมื่อนี้ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับของบริษัทรากแก้วนะครับ
ส่วนลุงเลิศนะครับผมนะครับ
และใจทองคำทุกท่านเลยนะคะ
เมื่อ นะครับโอ้เหลือเสืออีหลีนะครับผมเนาะ
ใครมีเกิน2 เส้นดวงแก้วรับบริจาคค่ะ
ครับ อ้าวแล้วแต่ดวงอีหลีนะครับผมโมเมนเลขล็อกนะครับผมโมเมน404กับ7 9นะครับเมื่อนี้ <laughs> นะครับของจริงครับเมื่อนี้นะครับ
เมื่อสักครู่นี้ยังไงก็2ใช่ไหมคะงวดนี้ต้องมี2แน่นอน
นานนะครับ คุณพี่ดีเจดวงแก้วนะครับก็มีสัมผัสที่6นะครับถ้าหวยจะออกก็เลยถ้าไงก็โทรมาแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับ
ตั้งแต่บอกมาไม่เคยมีใครถูกเผื่อจะมีคนถูก
ขูดได้นะครับ อันนี้มันขูดเลยสังเก
ตะคนใบหวยนี่ถือกินตลอด
ตว่าขนหน้าแข้งขึ้นไม่ทันแล้วโดนขูดบ่อย
อย่าไปพูดนะว่าเราซื้อใต้ดินว่าไม่ใช่ซื้อรัฐบาล
ห้ามบอกใต้ดิน
ไม่เคยซื้อใต้ดินค่ะเมื่อวันที่แล้วซื้อ100 คูณ 100
ครับเอ้าเหลือมีด้วยเหรอ สองใบเนาะ ซื้อลอตเตอรี่สองใบนะครับผมใบละร้อย
ขอบคุณผู้โชคดีทั้ง9 ท่านเลยทีเดียวนะครับขออนุญาตถ่ายภาพรวมสักนิดหนึ่งหน่อยครับ
อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปได้ล่ะถ่ายเราบอกโอ้อ้าวขอภาพร่วมนะครับเอาขยับกันชิดๆนิดนึงนะครับผมนิดนึงนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับนี่นะลูกค้าพี่ของบริษัทรากแก้วนะครับผมเนาะ
ครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านครับวันนี้ แจกทองนะครับหลายเป็นทองอีหลีบนอว่าจะ
ครับ เอาเฉียงๆก็ได้เนาะเอาเฉียงๆนะครับผมเนาะ
ทองจริงนะครับ โอเคครับช่างภาพแล้ว
โอเคว่าสั่นนะครับผม
ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านเลยนะคร
อ่ะสวดๆนะครับผมั
บนะครับเนาะ
พบดวงมากแต่ละคนนะครับ
ปีหน้ามาพบมาลุ้นกันใหม่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
หลายๆ
ครับ
แล้วทำไม
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ไม่เบรก
ครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะพี่นะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
โอ้มารับ
เนาะ
ขอบคุณครับ
คูโบต้าโดยตรงเลยนะคะเมื่อปีที่แล้วพี่ประเสริฐได้
ครับ ครับ
บอกว่าไม่เอาเอาคันไหนแต่ปีนี้จะมารับคูโบต้าได้สร้อยคอ
ปีหน้าก็ยังแจกอีกนะครับทุกท่านที่ได้อุดหนุนสินค้าจากบริษัทรากแก้วยังมีสิ่งดีๆฝากพี่ตอนน้องกันแทบทุกปี ปีหน้าเพื่อจะจัดโต๊ะจีนให้กินฟรีไปเลยทีเดียว
จะ มีค่ะโควต้า 2,000 ไม่รู้ว่าลานวัดพอไหม 2,000 โต๊ะค่ะ
ครับ เกือบพันถึง 2,000 โต๊ะตั้งใจจะจัดจังสีเลยนะครับเนาะ
กติกาง่ายๆซื้อสินค้าครบ 5,000 บาท
สะสมครบ 5,000 คะแนนแรก
แจกให้ฟรี 1โต๊ะเลย
1โต๊ะชวนญาติพี่น้องมานั่งกินเลยครับเนาะ7,000 8,000 ประมาณนี้
ครับ อาหารบนโต๊ะจีนมีอย่างไรครับมีขวบวะ
นี่อย่างเนี้ย
มีตำปลาร้า
กินโบมกับหลายหลายจิ้งหรีดพวกนั้นเยอะแยะเลยครับผม
จิ้งหรีดพี่ธงพี่หนูก็ได้นะ
ครับผม
ตำปลาร้า
รู้ผิด
นะครับอาหารว่างเราไปจัดไปนะครับเสือตะครุบตอนะครับ
ครับ ครับผม ฮะ
นะครับอาหารบนโต๊ะจีนเรามีเยอะแยะ
ครับ
ใช่เสือตะครุบตอนะครับอาหารว่างเราคือในมะขามคั่วนะครับผม
ครับ
ครับผมพี่หนาที่มีคนมาบ่เหรอเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้านะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ปีหน้าบริษัทเราแจกโต๊ะจีนฟรีซื้อสินค้าครบ 5,000 บาท1 โต๊ะ 1 โต๊ะ 8 คน
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นจะชวนใครมาก็มา
ครับมาทานฟรีเลยครับตั้งใจจะจับ 1,000 ถึง
2,000 โต๊ะค่ะเต็มเลย นะคะ
2,000 โต๊ะให้กินฟรีเลยนะครับเนาะ
แล้วก็สะสมเหมือนเดิม 100,000 กับ 50,000เหมือนเดิม
ครับจับรางวัลเหมือนเดิมครับ
อ๋อครับผมนะครับเดี๋ยว
เอ้า
กติกาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวฟังรายการ
ครับ
FM 102 เมกะเฮิรตซ์นะครับผมเนาะนะครับจะมีข้อมูลข่าวๆอย่างเกี่ยวกับต่างๆของบริษัทนะครับมาให้ข้อมูลเรื่อยๆกับพยายาม
ครับ
แล้วก็
ติดตามแล้วกัน
ก่อนที่เราจะลงเราต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะเพราะวันที่6มากันเยอะเลยฝน
ครับ
ครับ
ตก
ฝนตก
มาอะไรครับมาจับเสาเต็นท์บอก
ไม่ใช่ไปจับนะ
โอ้ยมาจับโต๊ะ
ซอย ซอยแน่นอน
ไว้นะ
เต็นท์มันสิปิว
ลมสิปิวทับใส่หัวมือนะ
ใช่ครับผม
แล้วแก้วตอนแรกขับรถมานะคะ
ครับ
ขาดกำลังใจสุดๆเลยหมดแรงใจ
ครับ
พอมาปั๊บโอ้โหถึงจะเหลือน้อยเราก็ดีใจอ่ะ
ครับครับ ครับผม
ครับ
นะคะ
ฮะ
พี่สาธิตมากพอครับเมื่อนั้น
มาค่ะ
ครับ
พอมาแล้วไปสาป่าต่อครับน้ำท่วม
ครับเพิ่นไปสาปลาน้ำท่วมเลย
พี่ส พี่สาธิตบอกว่าสาบานเลย
ครับ
เพราะว่านอกจากวัดไซงามใต้
บทตัว
ไม่เคยตกที่อื่นเลย
เพิ่นผักอยู่รีสอร์ทเอกชัยใสตกอยู่ใสว่าซั่น
ครับผม นะครับเนาะ
ครับ
งวดหน้าเราไม่จัดในวัดนะครับเราจัดนอกวัดรับรองไม่ตกครับ
ครับผม
เหตุผลที่เขาตกเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
ทุกวันนี้พวกเราขาดน้ำทำนา
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าเราจะอุดมสมบูรณ์กันด้วยน้ำนะบริษัทรากแก้วเนี่ยเป็นแหล่งแล้วน้ำฝนตกตรงที่เราแสดงพอดีเลย
ครับ นะครับ แมนครับผมมึงนี่ดีแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราทิ้งรายการให้กับ
นะครับ นะครับเนาะให้
ลูก
ครับก่อนลงจากเวทีนะครับเนาะจะขอบคุณแฟนเพลงที่หนึ่งงานเพลงแล้วก็
มาจากไหนครับท่านประธานพ่อ นะครับ
ชมหมอลำตลอดสอดแจงจางปางเลยทีเดียวครับวันนี้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
ค่ะอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะทุกแรงใจค่ะ
สุดยอดลำเรื่องต่อกรเพชรอีสานหมอลำดาวลุงน้องใหม่เข้ามานะครับฝากแรงเชียร์แรงใจนำครับขอบคุณแฟนเพลงแล้วก็ล่าลงเวทีนะครับเนาะอีหยังครับ
ค่ะดีเจต้อม พอดีว่าแฟนลูกค้าหลายท่านมาดีเจปุ๊ดีเจหนึ่งยังไม่ได้ขอบคุณลูกค้าเลย
อีหยัง ว่าเอ้าว่าแน่ว่าสันโอ้
เอาเว้าเนี่ยว่าสัตว์เรื่องมาปากมานั่มนะครับผม
ดีเจวุฒิดีเจวุฒิดีเจดวงแก้วแย่งเว้าเบิด
แม่นขโมยซีนเหมือนล่ะ
ครับเว้าแน่ครับ ขอบคุณแฟนเพลงเลยครับเนาะ
ครับผม ครับขอบคุณหลายๆเลยครับผมมาเที่ยวงานผู้รุ่นกันรุ่นนะครับเนาะ
ครับ
ปีหน้าครับมาเบิ่ง
มีไหมครับ
การแสดงใหม่ครับเตรียมพร้อมอย่างดีแน่นอนครับกับบริษัทลาแก้วมีโตกินให้นะครับ
ครับ ครับ
สำหรับกลุ่มดีเจหนึ่งด้วยหยังนะครับมื่อนี้เนาะเบิ่งหมอลำเป็นอีสานกันแล้วกันนะครับเนาะอย่าฝ่าเมียเด้อนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
มาแค่นี้พูดแค่นี้
ครับ
ทำให้เสียเวลา
ซ้ำนี่นะครับ
ครับ
แต่นี่ก็เฮียแตกมาแห้งอยู่
อ้าวครับขอบคุณแฟนเพลงครับเอาดีเจปุ๊เอาบอกคนนะครับเสียงเพิ่นแหบหน่อยนึง
ดีเจพูดหน่อยเอา นะครับ จะถึงดอกพิกุลจะร่วงนะครับแค่นี้แหละ
ครับผมนี่เจปูนะครับเนาะพอดีเสียงมันก็มีอยู่ไหนครับเสียงอาจจะล่อไปแน่มือนี่
บอกเอาเสียงไปใส่
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเป็นเรื่องส่วนตัวดีเจปุ๊นะคะพอดีว่าช่วง2 วันนี้ดีเจปุ๊มีปัญหาเรื่องหัวใจมาก
บอกเป็นอีหยังครับ
ใช่
พอดีว่าคลื่น 94.75 เมกะเฮิรตซ์ที่อำเภอศรีธาจังหวัดอุดรธานีเราประสบปัญหาเรื่องลมพายุพัดไปสูงไปอยู่บนหลังคาคนอื่น
ครับ ล่มเลยครับ
ครับ
ล้มเลยค่ะ
ครับ
ผมไม่จับขา สถานีครับเรียบร้อยเป็นวัดซ้ำ
ขาเสา
แต่เราก็ยังมีแรงใจนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
บังเอิญไปล้มแล้วก็มีปัญหาเรื่องทับบ้านตัวเองด้วย
ครับผม
ครับผมอ้าวสวัสดีเจ้าเธอเลยครับดีเจปูนะครับเนาะครับ
เป็นกำลังใจดีเจปุ๊หน่อยค่ะนะคะ
ขอบคุณแฟนเพลงและก็สิเดล่าลงเวทีพบพ่อกับการแสดงด้านหน้าเวทีมวลกับเพชรอีสานครับสอดแจงจางปางเลยเด้อครับเด้อ